โยโอให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมกับ mod มันไม่ใช่ mod อะมันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับผมแต่ว่า mod ของเขาดีมากนะครับเป็น mod แบบยิงกันนะครับผม oh my god นะครับ mod <laughs> แบบ fight กันแบบว่าเป็นคล้ายๆ Call of Duty เลยนะครับผมซึ่ง mod นี้แบบมันไม่ใช่ mod อะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เล่นง่ายๆครับผมก็คือกดคลิกขวาปุ๊บมันจะยิงค้างให้กูเลยนะครับผมเมื่อกดคลิกขวาอีกทีนึงมันถึงจะหยุดยิงให้นะครับผมมีระเบิดมีเลือด <laughs> มีอย่างดีเลยครับผมมันมีมีดขว้างด้วยนะครับแต่ว่ามีดขว้างแล้วมันสำหรับคนเติมหรือเปล่าไม่รู้ครับผมวันนี้ผมอยู่กับทีมน้ำเงินนะผมตะกี้ผมเล่นไปรอบนึงก็สนุกมากครับผมรอบนึงกำหนดเวลาให้ประมาณสิบห้านาทีนะครับผมนั่นไงครับผมมันได้ทีมแดงนะ นะผมภารกิจของเราก็คือต้องฆ่าทีมแดงไอ้พวกนี้ครับผมแล้วก็ทำการยึดยึดเมืองมันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมต้องลงไปข้างล่างแล้วครับผมว่าตรงนี้แม่งคนรู้เยอะว่ะนะฮะ ไม่ได้ครับผมไม่ได้นะครับอันนี้ต้องเล่นเป็นทหารนะผมสไตล์ Call of Duty เลยนะครับแต่ว่าเป็นแบบ Minecraft นะครับ oh my god เนียบเนียบเนียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับคนที่มี ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศเขานะครับก็ถามว่าแรงไหมแรงครับผมเนี่ยครับยิงกดที่ขวาผมนี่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 เห็นไหมตายตัวเย็นนะผมเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเลือดหมดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ อ๋อ ไอ้ไอ้นี่โกงอ่ะแม่งมีระเบิดโอ้ตายเลยครับผม นะครับไอ้นั่นมันใช้อะไร combat นะครับผม using combat นะโอ้โหมีดมีดขว้างครับผมที่ผมบอกนะครับครั้งเดียวตายนะครับ oh my gosh นะครับ แม่งโกงชิบหายเลย กูมีแค่ เอ็ม พี ห้า กระบอกเดียวนะครับ ดูยังไงยังไงก็ไม่ใช่ เอ็ม พี ห้า ครับผมนี่มันดูยังไงมันเป็น เอ็ม โฟร์ ไม่ใช่เหรอครับ นะครับ แต่ว่าในเกมนี้บอกว่าเป็น เอ็ม พี ห้า ครับผมนี่ทุกคนท่านอาจจะสงสัยไอ้เหี้ยนี่มันตัวอะไรนี่เป็นป้อมนะครับผมถ้าใครเดินผ่านมันจะยิงนะครับ oh my god นะครับเฉพาะทีมมันนะผมถ้าทีมมันเดินผ่านปุ๊บยิงมันโดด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 โอ้โหโอ้โหทำไมกู ทำไมมันจุดศูนย์กลางโอ้ ไอ้เหี้ยแม่งเด้งนี่ด้วย เออนั่นครับผมมาแล้วมาแล้วโอ้โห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 ไม่ได้ครับผมไม่ได้นั่นไงครับผมถ้าเวลาผมฆ่าครับผมมันจะมีขึ้นตรงด้านล่างครับผมเห็นไหมครับว่าไอ้ว่าไอ้บ้านี่ถูกฆ่าโดยแบ็คลิสอะไรประมาณนี้ผมตอนนี้ผมฆ่าสองตายหนึ่งนะฮะ มันจะมีแบบอยู่ด้านบนนะผมมันเนี่ยข้างบนเป็นค่า status ครับผมว่าเราสามารถยึดธงอะไรได้ฆ่ากี่ตัวตายกี่ตัวครับผมยึด โอ้โหแม่งเยอะมากครับผมเราต้องปาระเบิดขึ้นไปครับผมไม่ได้นะฮะ เย็ดแม่งมันปาระเบิดลงมาครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมใช้ระเบิดปามันเรียบร้อยเลยนะครับปาเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกก็มาอีกแล้ว เฮ้ยนั่นครับผมมันตั้งป้อมได้ยังไงวะ <laughs> ตั้งป้อมไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหลอยไปอีกทางนึงครับผมไม่ได้เลยนะเล่นมา สักอื้อหือมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นแม่งแม่งอยู่ป้อมบนนะผมไม่ได้นะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มันดำน้ำอยู่ผมยิงไม่น่าจะถึงครับผม ถามว่ายิงถึงเหี้ยตายเลยโดนมีดปา <laughs> เอ้ยโดน sniper ครับผมมี sniper ด้วย you got headshot โอ้โหมึงโดน headshot เต็มๆเลยนะครับไม่ได้ครับผมผมไม่มีปืนอะไรไปสู้กับเขาได้เลยครับผมผมมีแค่ เอ็ม บี ห้ากระจอกกระจอกอ่ะอื้อแล้วบอกอันนี้เป็นเซิร์ฟคนรวยเล่นนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่มีแบบ mod นี้แค่ mod เดียวไม่ใช่ครับผมมันไม่ได้มี plugin นี้แค่ plugin เดียวนะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับไม่อยากจะพูดครับผมแต่มันมีหลายด่านมากมีแบบ fight กันใช้ดาบสู้กันมีเยอะมากครับผมผมเล่นยังไม่หมดเลยผมเพิ่งเล่นอันนี้แค่อันแรก <laughs> นะเป็นของเซิร์ฟต่างประเทศนะผมถ้าใครอยากเล่นก็มาลองกันได้ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างเอ้ยไม่ใช่ลิงก์อะแปะเซิร์ฟเวอร์ให้ด้านล่างนะครับผมสนุกครับผมสนุกมากนะครับ ไอ้ตรงนี้มีเหมืองด้วยเหรอวะ ผมผมอยากจะไปหลอย snipe ของมันมากผม snipe มันแม่งแรงเหี้ยๆครับผม นัดเดียวเอากูอมเหรียญเลยเหี้ยแม่งมีการส่องกูด้วยครับผม ไม่ได้ครับผมผมต้องไปอีกทางนะฮะเฮ้ย โอเคโอ้มึงจะดีดกูทำมะเขืออะไร เฮ้ย กำลังมาได้ครึ่งทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นอีกแล้วนะครับผมนั่นไงนั่นไงนั่นครับครับผมคืออันนี้เวลายิงก็ผมแม่งจะมีแบบสะเก็ด แบบว่ายังไงอะมีการพัง <laughs> พื้นดินมีการพังทลายเละตุ้มเปะนั่นไงนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเลยนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย ตายดิวะ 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 โอ้ยเย็ดแม่ไม่ตายเว้ยนั่นไงแม่งปาระเบิดมาหาหาผมแล้วผม โอ้ นั่นไงตายละนะ โอเคไม่เลยมึงจะตายวะ โอ้โหกูโดนมีด คิวแล้วผมโดน combat knife นะฮะอู้ไม่ใจแล้วผมฆ่าห้าตายสามมาเนี่ยอ๋อ มึงเล่นอะไรของมึงวะเนี่ยนะผมเสียดายระเบิดเนี่ย ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยครับผม แล้วตรงฐานที่มันยึดนี่มันตรงไหนวะผมยังไม่รู้เลยครับผมว่าตรงที่ยึดฐานมันอยู่ตรงไหนนี่ไงนี่เปล่านะครับผม ตรงนี้ก็เป็นได้นะอันนี้เป็นผู้ช่วยเราป่ะนะผมถ้าใครเข้ามาปุ๊บเราก็ยิงแม่งเลยนะครับผมไม่ได้แล้วโอ้ยเฮียแม่งแหลก <laughs> โอ้ยอย่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งเลือดกูลดไปอย่างจังๆครับผมไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นที่ไหนอะ มีสะพานข้ามแม่น้ำแควเอ้ยไม่ใช่ครับผมเออไปทางนี้ผมสบายมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครยิงกูวะ ตรงนั้นหมดแล้วเปล่า นั่นไงนั่นหมดนั่นหมดนั่นหมดไม่จะไม่จะยึดจะยึดจะตายจนได้ครับผม นี่ใช้เลือดก่อนใช้เลือดก่อนเดี๋ยวผมตายนะไม่ได้แล้วผม มันขึ้นมาได้ยังไงกันวะ เป็นกูกูผ่านมาได้กูยังลำบากเลยนะผมมันต้องไปทางนี้ผมต้องไปทางอ้อมๆนะฮะ แต่ผมว่าผมต้องเสร็จ sniper แน่เลยครับผมไม่ได้เลยนะ เกมนี้นะผมทำให้ผมรู้ว่าไอ้เหี้ยนั่นไง มันไปทางนู้นกันนะผม มันไปทางที่เขาไม่ค่อยสนใจโลกโอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงกูวะเอาแม่งอยู่ด้านบนโอ้ เจริญนะผม แม่งมีตัวอยู่ด้านบนด้วย <laughs> นะโอ้ยกูละเพลีย mod นี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ mod นะเกมนี้เซิร์ฟนี้และอื่นๆอีกมากมายเหี้ยทำไมกูต้องพูดว่า mod นี้วะมันติดปากกันนะผมไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกทางนึงดีกว่าผม เผื่อพวกนี้เดี๋ยวแม่งแม่งขึ้นมาตรงแถวนี้ครับผมอันนี้เป็นทางข้ามสะพานเหรอนะ ทางต่อสู้สู้กันทางสะพานนะครับผมเฮ้ยอันนั้น เฮ้ยอันนั้นมันใช่ทีมเราเปล่าวะมีชื่อครับผมชื่อแดงไอ้เหี้ยเสร็จกู ตาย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 เหี้ย เย็ดครับผม เย็ดทำไมมันทำไมมันไม่โดนมันแล้วอึดมากครับผมไม่ได้นะฮะ โอเคยิงยิงยิงโอเค Kutcha ฆ่าได้อีกหนึ่งแล้วเดี๋ยวจ้าจุ๊บจุ๊บ <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ทางนี้แม่งมีไฟติดด้วยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแม่งมันมันมันเป็นแคมป์นะครับผมทุกท่านอาจจะสงสัยนี่มันเป็นอะไรมันเป็นแคมป์นะครับ เอาไว้หลบนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตัวหนึ่งแม่งแอบอยู่ข้างบนเนี่ย นะฮะแล้วก็หลอยยิงกูตะกี้เอ้ยไม่ใช่อ่ะคนละที่เปล่าวะ นะฮะอยากจะดำน้ำไปมากอยากจะข้ามสะพานไปชิบหายแล้วผม วีเลียแล้วกูค้างแล้วโอ้โหนะผม mod นี้อาจจะค้างบ่อยนะผมเพราะว่ามันของมันเยอะครับผมเกมมันเยอะนั่นเองครับผมคือนี่ครับผมเขาตั้งใจสร้างกันจริงๆนะครับ ไม่ได้มันไม่ใช่แบบกิ๊กกิ๊กก๊อกเลยทีเดียวโอ้โหแม่งอยู่อยู่ข้างบนนั้นอีกแล้วครับผม ผมต้องอยู่ไกลครับผมเพราะว่ารัศมีการยิงของของปืนนั่นน่ะยิ่งไกลยิ่งเฮี้ยครับผมก็คือเวลาสมมุติว่าคือแค่ระยะกลางก็ยิงจะแทบไม่โดนแล้วผมต้องยิงในระยะไกลเท่านั้นนะฮะไม่ต้องยิงในระยะใกล้เท่านั้นนะครับผมไอ้ไอ้นี่ยังมองไม่เห็นผมนะครับเราค่อยๆลอยไปนะครับผม เฮี้ยโอเค มึงอย่าเพิ่งกระตุกอะไรนักหนาดิวะเวลาแบบแม่งกระตุกครับผม frame rate สองสามร้อยเลยทีเดียวแต่กระตุกทีแม่งเหลือสองโอ้โหกูนะฮะ กูละเพลีย <laughs> กูละเพลียนะครับโอ้ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับผมว่า Minecraft จะทำเป็นเกม เอฟ พี เอส ได้นะครับผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับตอนแรกๆแม่งก็งงๆแม่งยิงปืนยังไงว่ากดที่ขวานะผมกดต้องกดที่ขวาค้างหรือเปล่าวะไม่ปรากฏว่ามันไม่คลิกขวาค้างนะครับแค่แบบกดนิดเดียวเดี๋ยวไอ้นั่นไงครับผม เฮ้ยผมว่าผมคิดผิดแล้วที่ผมไปหลอยมันนะผมเพราะว่าทำให้มันรู้นะครับ แม่งอันนี้ฐานเกิดมาเลยนี่ว่าหัวจอยแล้วครับผมนี่ขึ้นแมงบนเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปยึด ผมต้องไปยึดของมันก่อนนะผมเฮ้ยแม่งมีป้อม ไอชิบหาย แม่งมีป้อมเลยครับผมมึงจะแหลกกันไหมตอนนี้วะ เดี๋ยวป้อมก็เห็นกูหรอกโอ้โหแม่งเป็น sniper เลยนะครับไม่ได้แล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวแอบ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 ลอยมันก่อนนะผมแอบลอยมันก่อนนะครับ มันยังไม่รู้ตัวผมยังไม่รู้ตัวเยี่ยม ได้อีกหนึ่งแล้วผม นะครับผมต้องค่อยๆไปยังไงครับผมทำไมมันไม่เห็นนะทางนั้นน่ะแม่งมี sniper ดักรอกูไว้เลยนะครับ เย็ดโอ้โหไม่ได้แล้วผมต้องมาลงมาข้างล่างกันนะฮะ โอ้โห ค่อยๆแอบไปครับผมแอบไปนะฮะตรงนี้ครับผมโอเคนะฮะตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะผมยังไม่รู้ตัวนะครับมึงเสร็จกูแน่นะฮะ อ่าแหลมกูละเฮ้ยเฮ้ยกดขึ้นไปดีวะ แหลมมึง <laughs> ตายตายโอเค เฮ้ยชิบหายมีอีกตัวหนึ่งเที่ยกูตายได้ไงวะ แม่งโดนระเบิดโอ้โห ไม่ใจเลยยังไม่ทันได้ดี <laughs> กูยังไม่ทันได้เยอะดีอะไรเลยนะแม่งตัวเย็นเลยนะไม่ได้ไม่ได้ครับผมต้องไปเล่นอีกทีนึง ต้องไปโซนอีกหน่อยครับผม โอ้ยโอ้ยตรงนี้ไม่ได้ครับผมตกแมปนะฮะไปทางนี้นะครับทางนี้เนียนดีครับผมคนส่วนมากจะไม่ค่อยมากันนะครับ อืมไม่ได้เลยครับผมจริงๆกูกูอ้อมไปตรงสะพานหน่อยก็ดีครับ ไม่ดีอะสะพานแม่งมีคนเห็นเยอะครับผม นะฮะ มันเป็นอะไรที่ไม่ใจเลยนะครับนั่นไง นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปทางนี้เออเออเอออย่านะอย่านะอย่าอย่ามองเห็นกูนะเว้ยนะครับอย่ามองเห็นกูนะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยรีบรีบรีบแม่งเอ้ยอยู่มาแล้วโอ้มึงปาระเบิดสิครับสะพานน้ำเขืออะไรนี่แน่ตายเลยนะผมเฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่บน โอ้โหแม่งยิงไม่โดนเลย โอ้โหมึงกูกูกูละเพียโอเคตายแล้วเหรอตายแล้วนะผมโดนผมยิงนะ แม่งกูไม่ไม่รู้ว่าแม่งโดน <laughs> โดนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมาแล้วมาแล้วแอมแอมก่อนแอมก่อนนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้มันยังไม่แม่งยังไม่รู้ตัวผมไอ้เย็ดแม่งเห็นกูแล้วอีดอกยิงแป๊บ โอเค โอ้ยโอ้ยโอเคนะครับผมกินเลือดแป๊บยำโอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยยิงก่อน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 เอายิงยิงยิงอะไรจะตายวะอ๋อ โอเคเอาเยี่ยไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่มึงจะตายเมื่อไหร่มึงจะตายโอเคตายแล้วครับผมตอนนี้กระสุนของผมเหลือแปดสิบหกนัดนะครับคือสามารถดูกระสุนได้จากด้านข้างนะครับผมไม่ได้เลยนะโอ้โหผมต้องรีบบุกขึ้นไปข้างบนครับผม ไม่ได้เลยนะขึ้นไปครับผมวันนี้ผมฆ่าสิบสี่ตายห้าก็โหถือว่าเยอะนะครับผม ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ โหแม่ง ที เอ็น ที เฮีย มีการพลีชีพขายหมากูด้วย โอ้ แม่งเอ้ย นะผมแม่ง <laughs> มีการพลีชีพกาย โอ้ยกูยอมรับมึงเลยแม่งระเบิดมาหากูเลยโอ้ กูละเพลียผมไม่ได้เลยนะไปทางนี้ผมไม่เอ๊ะไปทางนี้มันเป็น มันไปสองด้านได้นะผมไปด้านได้ไออดทุยเฮ้ยเฮ้ยนั่น นั่นทีมเราหรือทีมมันนะผมไม่รู้นะครับค่อยๆแอบไปก่อนนะผมค่อยๆเลาะทางไปนะไม่ได้แล้วผมอันนี้จะเป็นด้านข้างของทีมมันนะโอ้โหเป็นเหมือนเกมแนวสงครามอรรถรสไม่ได้ต่างจาก Call of Duty เท่าไหร่นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้นั่นมองเห็นนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ใครไปอยู่ตรงนี้เฮ้ยแม่งอีกทีมมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งแหลกดิวะโอ้ นะครับ มึงจะแหลกทำมะเขืออะไรครับผมเซ็งเลยนะตอนนี้ยังไม่มีใครเอ้ยอ๋อของเราแคปได้หนึ่งธงอยู่นะครับผม เออไปทางนี้ดีกว่าครับผม ไปทางนี้นะครับ นะ เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมแคปธงมันก่อน แคปธงมันเฮ้ยเฮ้ยโอเคแคปแล้วแคปแล้วครับผมแคปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น red flag เฮีย โดนระเบิดใส่อีกแล้วไอตัวเนี้ยนะผมมันจะสุ่มให้หรือเปล่าผมไม่รู้นะผมมันสุ่มให้มันตัวระเบิดแม่งเป็น creeper เลยนะ มึงไม่ได้ต่างจาก creeper เลยผมแม่งกูบุกไปฐานบางทีอะไรกูตัวเย็นตลอดเลยนะฮู้ มิใจเลยผมมิใจเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นทางนั้นก็ระเบิดอยู่นั่นแหละนะฮะรู้สึกว่าคนจะไปอออยู่ทางนั้นเยอะนะผมเพราะว่าจะได้กินเยอะนะครับตอนนี้ก็เจ็ดก็สิบสี่ตายเจ็ดแล้วนะครับ ค่าสิบสี่ตายเจ็ดก็ถือว่าโอเคนะนะครับผมก็ไม่ได้อะไรนักหนาไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับแต่แต่ตอนนี้เราค่อยทำการเลาะทางไปก่อนนะครับอันนี้เขาจะเล่นกันอยู่สามรอบนะครับผมนี่เป็นรอบที่สองนะเดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรฮะไม่สี่สิบห้านาทีนะครับผมต่อต่อเกมหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากนะครับสี่สิบห้านาทีนะผมก็ไม่ได้ต่างจากเล่นแบบเกมออนไลน์ไปเท่าไหร่นะครับ ไอ้ทางทั้งหมดนั้นเป็นอะไรทั้งหมดนี้เป็นจุดเกิดนะผมจุดจุดเกิดทาง spawn นะฮะ ก็ขอไปเลาะๆข้ามมันหน่อยแล้วกันโอเคทางนี้ครับผม เราไปหลอยมันเลยดีกว่าผมตะกี้ผมยึดอะไรอะไรผมผมยึดอะไรไม่รู้นะผมยิงยิงยิง เย็ดแม่งไม่ตายเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคตายแล้วครับผมตายแล้วนะฮะกินก่อนยิงก่อนโอเคนะฮะ โหเย็ดแม่งเกิดตรงนี้เลยเกิดตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดไปก่อน Fire the hole โอเค Fire the hole โอเคนะครับผมรู้สึกตายอย่างวะที่กูปาระเบิดไปเฮ้ยแม่งมันขึ้นไปข้างบนเว้ยนะครับ โหไม่ได้เลยครับผมขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอตัวสีแดงๆนั้นแม่งระเบิดสิกูอีก โอเคเย็ด ตัวเย็นเลยนะผม ปาเข้าไปข้างใน <laughs> มึงเสร็จกูแน่บึ้มเป็นไงเฮ้ยเฮียไม่มีใครตายเลยเหรอวะ เอาเบรกลูกหนึ่ง โอเค ไงล่ะคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจะขึ้นมาละ จะขึ้นมาแล้วผม นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยทีมเราทีมเราเว้ยนะครับทีมเราเว้ยเฮ้ยไม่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 ทางนี้แม่งจะขึ้นมาอีกละ ไม่ได้เลยนะครับแม่งอยู่ตรงด้านล่างนี่แม่งดำดินมาเลยนะครับ ผมได้คนไปก่อนเฮียคุณแหลกเลยวะ นะครับผม โอเคนะครับไอไอไอพวกนี้กำลังจะดำดินขึ้นมาครับผม โอ้โหโอ้ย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 ยิงกัน ยิงกันไม่ได้ครับผมแม่งมันเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ นะฮะเขาอยู่ไหนวะเฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนกันวะ แม่งมันเป็นสีแดงแล้วโอเคนะผมเราต้องรีบเอากลับฐานเราไปนะครับ ใช่เปล่าวะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังยึดได้หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบวิ่งกลับฐานรีบวิ่งกลับฐาน <laughs> นะครับใช่เปล่าวะมันต้องกลับฐานเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะครับมันต้องวิ่งกลับฐานหรือว่ามันต้องอะไรของมันนะครับผมไม่แน่ใจเลยนะ โหคันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงทำเหี้ยอะไรกูโอ้โหนั่นไงครับผม โอ้ไม่ my gosh โอเคโอ้ยเหี้ยแม่งปาระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อ แม่งมีไฟในโฮติกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อ้อ มึงพวกมึงจริงๆเลยตายซะตายซะ ตายยังวะตาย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 โอเค but first let me eat the the เลือด <laughs> the เลือดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยแม่งไอ้เฮียนี่แม่งยังติดตัวกูมาอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งกลับฐานใช่ไหมครับผม นะผมนี่แม่งวิ่งนี่แม่งติดตัวกูเฮียมาแล้ว พวกมึง โอ้โหนะผมไอ้พวกนี้มันจะตามไล่ไล่ล่าเราเลยนะครับผม เออ แม่ง กูไม่ได้มายึดซะหน่อยอีจุ๊บจุ๊บโอเคตาย <laughs> เฮ้ยกระสุนกูเหลือยี่สิบสี่นัดอ้าว เยี่ยมทีมสีฟ้าชนะนะครับผมไม่ได้เลยนะต่อไปจะเริ่มแมตช์ต่อไปแล้วผมแม่สะใจมากครับผมเกมนี้นะ ไม่ได้เลยนะผมไม่ได้เลยเนี่ยอืมนี่ครับผมเดี๋ยวไม่ได้มันมันมันจะมีบอกเว็บมันอยู่นะผมเดี๋ยวนี่ครับผม เฮ้ย จบรอบไปแล้วนะครับผม Game over ครับผม Server Restart now login นะครับผม oh my god นี่ครับผมมันจะเป็นต่างๆนะผมให้เราเล่นเลยนะครับอันนี้อะไร Hardcore Game ครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาเล่น Hardcore Game นะครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยอะไรครับผม Minecraft รถอันนี้ก็แบบแบบสร้างนะครับอันนี้แบบอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก็แบบอะไรไม่รู้นะครับอันนี้อะไรอะ Runner เหมือนกับว่าเป็นมินิเกมให้วิ่งแข่งกันอะไรประมาณนี้นะผมอันนี้แบบอะไรอะ Capture the Flag อ๋ออันนี้ก็แบบยึดธงนะครับอันนี้แบบ Headshot นะครับผมที่ผมเล่นตะกี้ Headshot Mode นะครับสนุกมากนะครับผมโอเคนะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ